ไปไหนต่อครับนี่มันภารกิจเราคืออะไรวะ
กดแท็บก็กดแท็บ โอเคเปิดห้องพ่อแม่ครับเปิดห้องพ่อแม่แปลว่าน่าจะอยู่
หาเทป
ในห้องที่ล็อกครับไป
ชั้นบนนะ ไปชั้นบนชั้นบน ชั้นบนชั้นบนชั้นบนครับ
ประตูด้านซ้ายคุณซียังไม่ได้เปิดนะ ด้านล่างด้านล่าง
ประตูไหนอ่ะ ก็เปิดด้วยเหรอเปิดด้วยไหม
เมื่อตอนนี้เราไปห้องพ่อแม่ก่อนไปห้องพ่อแม่ก่อน
โอเคมาดูทางนี้ก่อนว่าไปได้ไหม
ไปครับ
ยังไปไม่ได้นะมาประตู
ไปได้เอ้ยไปได้
ไม่ได้อะ
ด้านล่างด้านซ้ายแล้วกันโอ้ได้แล้ว
แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว นี่ห้องพ่อแม่
ทำไมต้อง cut screen บ่อยจัง
โอ้โซฟี ที่รักมานี่
แล้วที่รักไปอยู่กันได้ไงวะ
คือเขาทำได้ไงเขาออกแบบโมเดลอย่างนี้ได้ไงวะ โอ้ดีเฮล
แล้วเอาโซฟีจ้องเรา แล้วก็ปิดประตู
โซฟีเป็นเหี้ยอะไรวะ
แล้วเราก็เปิดประตูเอาคุณซิมตัดหน้าไอ้
เอาละเปิดเลยครับ
ระวังโดนจำนะ
เอาเปิดเอาเข้าล็อกครับเปิดแล้วกดเปิดแล้วมันก็ไม่เปิดนะ
เขาล็อกอ๋อ
อ๋อนี่กุญแจเปิดห้องโซฟีเนี่ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย what the fuck what the fuck
ไอ้เหี้ย เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
โดนแล้ว
โซฟีเธอต้องการอะไรครับ
โซฟีเธอเล่นลิ้นครับ
โดนแล้วผมไม่เอ็กเพกเลยเมื่อกี้
My parents' room. I
เอาพ่อแม่เรา
ห้องของ
haven't been in this room since their death.
ตอนนี้เปิดได้เปิดล็อกเกอร์
พ่อแม่
ได้
ฉันไม่ได้
I just can't
เปิดลิ้นชัก
มาที่นี่ตั้งแต่
accept that they really are gone.
พวกเขาตาย ฉันแค่
It just doesn't feel
อยู่ไหน
รับไม่ได้ที่ พวกเขาจากไปจริงๆมัน
real and right. It feels like they are
ไม่เหมือนเป็นจริงเลย
อ๋อเนี่ย
still in this room with me.
มันเขาเหมือนว่าเขาก็ยังอยู่ในห้องเหมือนกัน
เปิดลิ้นชักได้ครับ เปิดครับ เปิด
เอาคุณต้องเปิดเลยเดี๋ยวเปิดพยายามเปิดหาแค่คนเดียวนะครับ
โอเค
เพราะว่าพอตัดหน้าแล้วเดี๋ยวมันจะปิด
ขอปิด นี่เปิดเรียบร้อยนะ
ไป
ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคให้ search เดี๋ยวดู
พยายามดูรูปด้วยนะครับรูปมัน interact ได้
อะไรไหมเฮล
เดี๋ยวโอ้ยผมช้า
Damn.
เอ
Ugh.
โอ้หัว
หัวฉัน
อ
ของฉัน
หัวของฉัน
My head.
เข้าไปในห้องนี้แล้วเหี้ยอะไรอ๋อ
It hurts.
มันเจ็บอ๋อ
มัน
มันเจ็บ
Sophie
โซฟี
หัวกูเป็น
หัวฉัน
หัวฉัน
เออ
In danger.
คุณอยู่ในอันตรายหรือเปล่า
นะครับผมไม่อยู่แล้วโซฟี ไปแล้วปึ้งหรือว่าเราต้องไปทางนี้นะ
มันต้องให้เราไปห้องนั้นแหละผมว่านะ
ดูรูปพยายามดูรูป เอ้ยต้องห้องขวาคุณซิม
เอว
เปิดมีของ
อุ้ยเราเจอเทปแล้วเจอเทปแล้ว
ห้องขวาเนี่ย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้บอกว่า it want budget ครับ
อ๋อ
เจอเทปแล้วเจอเทปเราไป
ยังเปิดไม่ได้ เยอะ
อ๋ออีกที่อะไรเนี่ย
เย้ย ในเก๊ะมีอะไรไหมครับ
เสียงไหม
มีเทปก็มีเทปเราลงมาชั้นล่างเอา
ไป โอ้
เอา
อ๋อมืดแล้ว
เอาห้องยาวขึ้นเอาห้องเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
กด F ถ้าทำไมผมเปิดไฟฉายไม่ได้หรือว่า
อย่าอยู่ในที่มืดนานเกินไปนะ
ผมรำคาญกับเกมนี้
ห้องไหนแล้วห้องจะไม่ผิด
สำคัญมาก
เออใช่ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ครับ เปิดแล้วน้องน้องนัด
โอเคจะได้อะไร
โอเค
โอ
เปิด
้
เดี๋ยวผมจะแปลแรปให้
Possession by a wicked entity is an unusual or an altered state of consciousness and associated
ถูก จองจำโดย
That's my
behaviors,
นี่มันเสียงพ่อ
สิ่ง
which are
father's voice.
มีชีวิตแปลกประหลาด
เสื้อพ่อฉัน
purportedly caused by the control of a human body.
What is going on?
The entity hungers for more. In these cases, possession is the first step of a demon's plan.
Demon Sand อ๋อ
It is said that there are those who return to our world,
Demons? Possession?
คือ
seeking to resolve unresolved matters from their previous lives. Things get much worse for the host.
มันกล่าวถึงการโดน
From the moment of a first contact with a malicious entity,
ผีเข้าสิงครับโดนปีศาจเข้าสิง
it's already too late. When a demon attaches itself to a human being, it becomes a parasite of sort.
เมื่อไป พูดหรือไป ประสบพบเจอกับไอ้พวก
If you want to break the link,
ปีศาจนะฮะ
I'm afraid this isn't a simple matter.
มันก็สายไปแล้วนะฮะ
The best way to do that is to obey and help the demon find what it seeks.
พวกปีศาจ ก็จะ ฝังตัวมันเข้าไปใน
In the first stages of possession, the demon manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind, destroying the sanity of the host.
ตัวมนุษย์ เหมือนเป็นพวกพยาธินะฮะ พวกปรสิต การที่ เราจะ
This is how demons fully exerts its insidious control.
ตัดขาดจากมันได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
No,
นะฮะ
this can't be true. I'm not possessed. I better go to sleep.
ฉันต้องไปนอนละ
อะไร ไม่ของเกมซิมไม่ทันได้อ่านเลยโอเคไป
ฉันควรไปนอน
โอโซซาเลียวนั้น
นอน
เขาคือตัวเอกเราไม่เชื่อครับว่าเราอาจจะโดนสิงครับผม
เมื่อกี้คุณวิ่งหนีผมไปครับ
เราควรไปนอนดีกว่าเขาบอกอย่างนั้น
เนี่ยไอ้พวกไม่เชื่อเนี่ยไอ้พวกไม่เชื่อแล้วซวย เอาคุณเสกโอเค
เดี๋ยวโซฟีผ้าอนามัยเย็นสบายตลอดคืนมาอีกไหมวะ <chuckles>
นี่น่าจะยังไม่ทำการเกมครับเพราะว่าเรา
อู้เสียงอะไรวะ
เคยพิกแล้ว
เสียงดังจัด
หน้าจอมืดไหม
มืด
เฮ้ยเสียงเปิดประตู เฮ้ย
No.
ไม่
No.
ได้โปรด
Please.
เดี๋ยวเข้ามาในฝันเหรอ
พอนอนแล้ว ฝันอีกแล้ว จำอีกไหม
เป็นทางตรงด้วย
Where am I? What is this place?
ฉันอยู่ ที่ไหน
อยู่ไหน
นี่มันที่อะไร
อยู่ที่ไหนเกมมันเริ่มแล้วครับคุณซิม
มีพวกเอกสารอยู่นะ
โอ้ทางตรงนี้ผมว่ามีโอกาส
โอ้
เออนั่น
โอ้โอ้โอ้
ไงนั่นไงนู่น
เฮ้ยนั่นตัวอะไรน่ะ
นั่นไงโอเค
โอเคให้เรา
ฟอลเลอร์
ตามโซฟีครับ
ตามไอ้สิ่งนั้นไปนะฮะ
ไม่เราต้องตามเลย ผมไม่ตามมันผมหนีนะ
Follow the thing
มัน
What is
ต้องระวัง
ตามแล้วมั้ย
happening?
ด้วยนะไอ้ไฟกระพริบนี่มันไม่ได้
Why is this happening to me?
หมายถึงว่าดีเสมอไปนะฮะต่อเรา
ใช่ครับแต่เราก็ต้องตามครับเพราะมันเป็นภารกิจ
เฮ้ยไฟดับไฟดับ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ต้องเดินตามไฟอยู่ดีครับ
นี่ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่เฮ้ย
เย้ย
มัน jump scare
I am back
โดนจำ
เฉย
ฮะ
at the basement?
ฉันไม่อยู่ ห้องใต้ดินนั่นเหรอ
But it doesn't make any sense. I don't understand.
มันไม่ make sense เลยฉันไม่เข้าใจ
What is happening?
มันเกิดอะไรขึ้น
Are those police tapes?
อันนี้มันเทปของตำรวจนั่นเหรอเกิดอะไรขึ้นที่นี่น่ะ
What happened here? Wait.
ฮะ
Something is wrong.
โอ้เจ็บหลัง
บางสิ่ง
This radio wasn't here before.
มันผิดแปลก ไอ้
แล้วกูไปอยู่ที่นี่ไงวะ
วิทยุนี่มันไม่เคยอยู่ตรงนี้มาก่อน
กูมาอยู่ที่นี่ได้ไง
Recently, there was a brutal family killing.
อ๋อมันมีข่าวนะก็คือการ
The brutal killing took place while the family was gathered at home on a Saturday afternoon.
ฆ่า ครอบครัวอย่าง โหดเหี้ยมนะฮะ มันเกิดจาก
The girl heard screams and immediately called the police, saying while she was upstairs,
เกิดขึ้นจากการที่ ครอบครัวรวม ตัวกันนะฮะ ก็เด็กหญิงนะฮะได้ยินเสียงกรี๊ดนะฮะก็
she heard stabs and everyone downstairs screaming.
โทรหาตำรวจนะฮะ
After a while, when the police arrived at the place,
จากนั้นก็เมื่อตำรวจมาถึงนะฮะก็
the parents of the girl were found already dead on the basement.
ผู้ปกครอง นะของเด็กหญิงก็
Her dad was hanging from the ceiling and her mother was found dead on the floor with a lot of stabs,
โดนฆ่าแล้วนะฮะ ก็ พ่อถูกแขวนคอนะฮะ
while she was found passed out in a bedroom with a stab in her stomach,
ก็แม่ ถู กแทงนะ ฮะเยอะมาก
while the other person's parents that were with them
ก็ เมื่อเธอ นะฮะ
were nowhere to be found. The murderer seemed to got away. The girl's name was Sophie.
ก็นักฆ่าเหมือน ที่จะหนีออกไปได้นะฮะ
The police are still investigating this crime.
ก็ผู้หญิงเนี่ยโซฟีนะฮะ
ออกไปว่าโซฟีโดน
What?
ฮะ
กระชั่ว
นักฆ่างั้นเหรอ
A murderer?
แปลไม่ทันฮะ
เฮ้ยเสียงอะไร
What up
ผมต้องแปลให้ไวกว่านี้หน่อย
มืดเลย เอา
Follow the thing
Sophie, is that you?
โซฟี
โซฟี
นั่นเธอเหรอ
โซฟีนั่นเธอ แล้วโซฟีครับผมเกี่ยวอะไรกับคุณครับแล้วคุณต้องทำไมคุณต้องมาหาผม
ฮะ
Oh my God.
นั่นคนตายเหรอ My God ใช่เหรอ
อ๋อล็อกหัวล็อกหัว
เอา
อ๋อ
ปวดหัวอีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว
ปวดหัวเลย
เสียง
ตุ้ม
อะไรอ่ะ
มาอยู่ไหนนะ
What is happening?
มันเกิดอะไรขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องจริง
เกิดอะไรขึ้น
This can't be real.
โซฟีแล้วก็
Was Sophie's and my parents' death really?
พ่อแม่ของฉัน ตายแล้วจริงๆกันเหรอ
I need to find out more.
ฉันต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่ม
โคตรมืดเลย
ตรงไหมครับตรงไหมครับมาเลยครับ
โอเค ตรงเลยตรงเลย
เนี่ยไอ้เขา
เอ้ยโซฟี
ไม่นั่นอะไร
ไอโซฟีคานไปไอโซฟีคานไปฝั่งขวานี่
โอ้ my god
ตามมันไหมตามมันไหม
อัน
เนี่ยเขาบอกว่าแสงไฟ
ก็บอก วาเวลอาตาเวล
แบบพริบๆอย่างเงี้ย อาจจะนำทางเรานะฮะหรือว่า
ก็บอกให้เรา
หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีก็ได้
เออ
หาความจริง
ไอโซฟีนั่งขี่ขาครับ เซ็กเลยครับ
Come on Sophie
งั้นเซ็กโอนครับ
แต่ผมดูเหมือนว่า
Sophie,
โซฟีนั่นเธอเหรอ
โซฟีน่าโดนปีศา
is that you?
โอเคครับโซฟีมาอย่างนี้ผมไปแล้ว
จสิงนะฮะ ดูจากท่า <laughs> ไม่น่าใช่เลยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่
ดูท่าของเธอแล้ว
โซฟี
Something is not right.
ตา ของเธอดำมากเขาน่าจะโด
This wasn't Sophie. Her eyes were black.
นสิงโดยอะไรสัก อย่าง
It's as if something was taking control over her.
ผมไม่อยู่ ใกล้เธอนะ
ฉันต้องหาห
I must find her quickly.
ล่อนให้เจอ
โอเคจริง
ไปต่อ
โอเคเราต้องไปเปิดโปงความจริงให้ได้นะ
เธอยังอยู่ไหมครับเราเดินไปดูหน่อย
อยู่
Objective คือเปิดโปงความจริง
เธอไม่อยู่แล้ว
เธอไปแล้วไปเราต้องเดิน โคตรมืดเลยไอ้เหี้ยเปิดไฟฉายก็ไม่ได้
เปิดมาต้องตามหลอดไฟไปครับหลอดไฟคือ ทางไป
อะไรวะ
มันคือ
อะไรอะ
แล้วไปไหนอ่ะ
เครื่องอะไรครับ
อ๋อต้องเข้าซอกนี่เหรอ
อ๋อ ใช่เหรอกด E กดอะไรนะ
Gap.
ไอ้แก๊ส
ช่องอะเหรอบางทีฉัน
I can squeeze through.
น่าจะ บีบตัวเข้าไปได้
โอเคเนี่ยบิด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 
โอเค
เออ
คุณซิงเข้าไปได้ด้วย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ย